คลิกภาพของพลโทบุญสิน พาดกลาง หนึ่ง บู๊ลุยหน้างาน เป็นแม่ทัพที่ไม่ใช่แค่สั่งการจากห้องแอร์ แต่ลงพื้นที่ชายแดนจริง กินนอนกับลูกน้อง มีภาพถ่ายขณะสวมเครื่องแบบพราง เดินตรวจแนวชายแดน หรือแม้แต่นอนในบังเกอร์กับกำลังพล มีคำพูดจากท่านว่าต้องดูแลลูกน้องให้เหมือนพ่อดูแลลูก สอง เรียบง่าย บ้านๆและจริงใจ พูดอีสานได้ชัดเจน ใช้ภาษาอีสานกับชาวบ้านแบบกันเอง แต่งกายเรียบๆไม่โอ้อวด มีอารมณ์ขันบ้างในบางโอกาส แต่พูดจริงทำจริง ไม่เล่นการเมืองเบื้องหลัง สาม ภาวะผู้นำแบบพึ่งได้ ทหารและชาวบ้านมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บอกคำไหนเป็นคำนั้น ไม่กลัวการปะทะทางความเห็นหากต้องปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ เคยพูดกับสื่อว่า ผมไม่ใช่แค่แม่ทัพของกองทัพภาค ผมเป็นแม่ทัพของพี่น้องชาวอีสานด้วย สี่ นักพัฒนาและเสริมขวัญ ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของทหารในพื้นที่ห่างไกล เช่น จัดหาน้ำไฟฟ้าให้แนวชายแดน มักมอบพระหรือเหรียญเครื่องรางให้ลูกน้อง เสริมขวัญกำลังใจ เชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์ของคุณธรรม และความกตัญญู ห้า ภาพลักษณ์ประชาชนรัก ชาวบ้านแถวอุดรธานีและแนวชายแดน มักเรียกท่านว่าบิ๊กกุ้งของพวกเฮา ชอบเดินเข้าหาชาวบ้าน ไม่รอให้ชาวบ้านเข้าหา มีภาพในโซเชียลที่ชาวบ้านเอาข้าวเหนียวไก่ย่างมาฝากท่านระหว่างตรวจงาน บ่งบอกถึงความผูกพัน